นี้เราจะมาเล่นเกม อะไรกันอะไรมาก ไม่ อันนี้ก็คือ พี ตังโมเดอร์ เปิดฉากเป็นแบบนี้ ทำไมมันแดงเต็มห้องอู้ อู้เข้าเซิร์ฟมาแล้ว อู้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ทำไมพวกเรามีกันแค่ห้าคน เออไม่รู้สิ ไหนบักแตงโมเนี่ยอ๋อนี่ไงบักแตงโมหวัดดีเพื่อนอ้าวหวัดดี ฉันว่าที่นี่พวกเราเป็นแตงโมกันหมดเลยโอ้ยดูนั่นสิ มีดาบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีคนที่สีเออ เลือดเล็กเลือด แต่ก็ไม่เอออะไรก็ไม่รู้ ฉันว่านะฉันจะเข้าไปจับเอ้ยเอ้ยอย่าไปจับ ฉันบอก <coughs> โอ้ยนายอย่ามาห้ามฉันนะ โอ้เจ้าละ เอื้อ เอื้อ อะ โอ้ my god เฮ้ยวิ่งไม่อยู่แล้ว ว้าวว้าว บักแตงโมบ๊ายบาย เออ โอ้ไม่ขอบคุณที่เป็นลา คือนายจะสามารถ โชว์พลังได้ อือหยอ คือลอง ลองด้วยมือเดียวชื้อ คือเป็นไง เออ ออกเกมแม่ง โอเคฉันเข้ามาได้แล้วบักแตงโม จะโชคดีอยู่ แต่ว่า ดาบนั้นมันกำลังพุ่งมา อุ้ยเฉียดเอ้ยลบลบเออ เออ เชื่อ เออ โอ้ไม่นะ มันเล็งมาทางฉันอ่ะ หัวขาดเลยครับพี่น้อง เออ โอ้ไม่ เอื้อ เอื้อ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 เจ็บ โอ้ ไม่ โอ้ตอนมันแทงก็มันก็ออกอัตโนมัติเลยเฮ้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 ยลบลบลบ ฮึบไอ้เอื้อ ตายแน่ ตึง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 โกะรอบเกมจบรอบเกม โอ้เกมนี้มันก็ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นนี่ ตอนนี้ บอสเคียวจังจะอัปเดต ไปเวอร์ชั่นหก วิธีจัดการมันพวกคุณ จะมี ที่เปลี่ยนทุกอย่างกลายเป็นวิญญาณ มาดูกันว่าใครจะได้รับ ว้าวฉันได้ เดี๋ยว ฮึบเก็บ ชิป ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวฉัน ไม่ฉันถือเอานี่ไง คือ ชึบ โอเค ฉันติดพลังแล้ว เดี๋ยวไปสู้เอง ว้าว หย่อใช่ไหมคะแกตาย ฮึบหลอก โอเคกลายร่างได้แล้วหวัดดีนะฉันอัปเดตแล้วนะตอนนี้ นายคิดว่าจะได้ฝัน เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ยบักแตงโมช่วยด้วยใครกันไหนวะชนะ คือก็ ยอบยอบยอบ เอื้อ ตายซะ ดี เตรียมตัวกลายเป็นปุ๋ย ยา เปื่อ
วาจาเหลวไหลจะเชื่อได้อย่างไร
เยื่อ
ทหาร
ว้าว
คุมขังโจสร้างเสียไว้ชั่วคราว หลังไต่สวนแล้วค่อยตัดสินโทษ
โอ้ชิต
พาหม่อมฉันกลับวังเถิดหม่อมฉันอยากกลับ
เป็นเปลวเพลิงยักษ์ เป็นตัวหนาหนาบ้าง กฎในข้อนี้ก็คือผู้เล่นต้องเป็น
ท่านป้าอดทนอีกหน่อย
ปีศาจ
หมอหลวงใกล้มาถึงแล้ว หม่อมฉันทราบ
ปู
ดูท่านร้องไห้สิ เหมือนวัยเยาว์ไม่มีพิษ
เราต้องมีผู้เล่นที่ต้อง
เหตุใดเด็กที่ตัวโตแค่นั้น จู่ๆถึงได้ตัวสูงเพียงนี้
วิญญาณให้กับ
ท่านป้า
เจ้าพวก
พวกเราชนะแล้ว พวกเราใกล้จะมีชีวิตที่ดีแล้ว ท่านห้ามไป เราไม่อนุญาตให้ไป ผ่านมาครึ่งวัน
โอเคเดี๋ยวฉันจะร่วมมือกับนายแล้วกัน
หมอหลวงยังไม่มา ท่านช่วยไปเร่งด้วยตัวเอง
ฉันต้องช่วยนาย
ได้หรือไม่
นั่นก็คือศึก
เราไม่ไป
การต่อสู้ของ
ไปเถอะ
เทพ จักรว่าไงนะ พวกนายต้องหากลุ่มแล้วสู้กันตามที่ฉันบอก
รีบไป หม่อมฉันจะรอท่านกลับมา
พูม เอือ หยอ
ดูแลท่านป้าให้ดี
เออ หยอ พู เอือ ฝ่ายต่างเสมอ อีกอันกลับไม่ลงกองและอีกอันกลับลงกองแสดงว่าอันที่ไม่ลงกองชนะ เย้
องค์ชายราชวงศ์ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เฮ้ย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  ตาย
ชายราชวงศ์ก่อน
อันไฟชนะ แล้วตัดไฟก็ชนะเนาะ
เพียงท่านเป็น นางถึงจะ
ได้เวลาต่อสู้แล้ว
มีชีวิต
ได้เวลาต่อสู้สู้สู้ของ มนุษย์ยักษ์กับมนุษย์ยักษ์ หน่อย ตีไปที่ทั่วหนึ่ง ผู้ ทำไมร่างกายของพวกเรามันไม่มั่นคงจริงด้วย พวก เอ้ยเดี๋ยว ฮึกหลบ ไปไกลๆซะ พวก เจ็บพุ่ง โอ้ยเจ็บ ไอชอบ โอ้ไม่นะของกระดูกเริ่มทำ คุณค้นพบ กับชายถือปืน ฉันต้อง มันไม่ยอมหยุด
โอรสจริง ข้าตรวจด้วยตัวเองย่อมไม่ผิดแน่
พุ่มไอ้ไม่โดน
ส่งฝ่าบาทเพื่อครองราชย์จัวสุ
สะกดจิตจงหยุด
ตรวจสอบบรรพสูตรและบันทึกร่างกายของฝ่าบาทด้วยตนเอง
นะเอ้ยเดี๋ยวทำไมเราหยุดเนี่ย
จักรพรรดินี
เพราะว่า
ตอนที่ยี่สิบสอง
อืมอืม อืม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  ว่าฉันลองให้เพื่อนไง อู้ฉันไม่ตกแล้ว
โปรดอย่าเศร้าโศก
โอเคเพื่อนบินได้แล้วใช่ไหมโอเค จัดการมัน I want to say such a
ลองมาช่วยชีวิต หวาดหวั่นต่อทุก
อยากเป็นเจนซอไม่
สิ่งความตาย
ใน
ข้ายังไม่ทันได้ทำสิ่งใดเลย ท่านป้า สิ่งที่ข้าได้ทำถ้าในชาตินี้ ชาติหน้าก็ยังใช้ไม่หมด
เราต้องมองเห็นอ๋อนี่ไง อ๋อนี่ ใส่ไฟ กัด อ่า ว้าว
ท่านป้า ขอให้ไปสู่สุคติ เซินจือ เรามีคำถามจะถามท่าน
เชิญถาม
พู
ท่านคือองค์ชายราชวงศ์ก่อนหรือไม่
มแตก ตายซะ
เหตุใดไม่บอกเราให้เร็วกว่านี้
เพราะไร้ความหมาย
ไร้ความหมายหรือ
ไม่ว่าจะมีฐานะใดกระหม่อมก็ไม่มีทางเปลี่ยนใจ
เผยเซินจือ ท่านคือองค์ชายราชวงศ์ก่อนเหตุใดต้องช่วยเราด้วย โจซั่งเสียเป็นคนเช่นไร เขากุมความลับชีวิตท่านไว้เพียงนี้ ท่านช่วยเราไม่เท่ากับผลักตัวเองสู่ความตายหรือ
แสงหมดก็ตาย
หากบอกเร็วกว่านี้ พวกเรายังช่วยกันหาวิธีได้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าปัญญาอ่อน
วันนี้ท่านก่อเรื่องกับคนรู้หมดทั้งเมืองท่านอยากตายหรือ
ขอโทษด้วยเด้อ โอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยิ้มอะไรนักหนา
เอา
กระหม่อมคิดไปแล้ว ควรบอกท่านให้เร็วกว่านี้ ควรหารือด้วยกัน